สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ TK Teen Teen Life Teen Style รายการที่รวบรวมเรื่องราวสาระความรู้และความสนุกสนานไว้อย่างครบครัน กันอีกเช่นเคยทุกวันอาทิตย์เวลา 9 โมงเช้าทางช่อง 11 แห่งนี้นะคะ และในวันนี้ค่ะก็ถือเป็นวันส่งท้ายปี 2549 ดังนั้นตลอดระยะเวลา 365 วันที่ผ่านมาเนี่ยโบลิ่งเชื่อค่ะ ว่าจะต้องมีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นกับเพื่อนๆ มากมาย มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ไม่ดี เรื่องไหนที่ดีก็ขอให้เก็บไว้ว่าเป็นความประทับใจนะคะ แต่ถ้าเกิดเรื่องไหนที่แย่ๆเนี่ยก็ขอให้เก็บมันไว้เป็นประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้มันเผื่อวันข้างหน้าเจอเหตุการณ์ที่แย่ๆอีก เราจะได้มีวิธีรับมือกับมันได้อย่างง่ายดายค่ะ และในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันแรกของศักราชใหม่ปี 2550 ดังนั้นรายการ TK Teen ของเราจึงเตรียมของขวัญมาฝากแฟนๆ รายการกันค่ะ ซึ่งรูปแบบของรายการนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนเป็นเทปพิเศษค่ะ โดยเปลี่ยนจากช่วง Smart Teen และ Teen Style เป็นไฮไลท์เด็ดๆ รวมภาพประมวลผลงาน ตลอดระยะเวลาที่เราได้ออกอากาศมาให้ชมกันถึง 2 ช่วงเต็มๆเลยละค่ะ แต่ว่าช่วงสุดท้ายยังคงเป็นการเกาะติดกิจกรรมจากอุทยานการเรียนรู้ TK Park ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ของที่เราเตรียมไว้ก็จ่อรอคิวกันแบบแน่นเอียดแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาโบลิ่งว่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
จากโครงการอบรมเทคนิคการสร้างสรรค์รายการโทรทัศน์ TK Teen โดยอุทยานการเรียนรู้ TK Park ได้สร้างเยาวชนกลุ่มหนึ่งขึ้น ซึ่งไม่เคยสัมผัสกับกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์มาก่อน ให้พวกเขาเหล่านั้นเป็นผู้มีความรู้ ความสามารถในการผลิตรายการ ตลอดจนได้พัฒนาบุคลิกภาพของตัวเองในด้านการแสดงออก ซึ่งเยาวชนเหล่านี้ก็ได้นำความรู้จากการอบรมผสานกับพลังสร้างสรรค์ที่มีอยู่ในตัวเอง เพื่อผลิตเป็นรายการโทรทัศน์หลากหลายรูปแบบ โดยได้นำออกอากาศอวดสายตาเพื่อนๆกันไปบ้างแล้วนะครับ ในรายการประตูบานเล็ก เปิดสู่ TK Teen และรายการในรูปแบบใหม่ ภายใต้สโลแกน Teen Life Teen Style รายการสำหรับวัยทีนที่ผลิตโดยวัยทีนเพื่อวัยทีน รูปแบบการนำเสนอจะเป็นประเภทใดกันบ้าง เรามีภาพตัวอย่างมาการันตีความเก่งกาจของพวกเขาเหล่านั้นกันครับ
โฟร์เบรนสร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพแล้ว
ก็การแสดงลิเกนะคะก็เป็นศิลปะพื้นบ้านของไทย อยากจะฝากวัยรุ่นไทยสมัยนี้ช่วยกันอนุรักษ์กันเอาไว้ด้วยค่ะ
เรายังมีอีกกับช่วง Book Therapy
หนูอยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยอะค่ะ
เปลี่ยนแปลงตัวเองภายใน 5 นาที
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Secretary TV Teen Variety in Thailand ค่ะ
การอ่านหนังสือนะครับผมคิดว่าเป็นการใช้เวลาว่างที่เป็นประโยชน์มากๆเลยครับ
ได้ข่าวว่าที่นาฏยศาลาหุ่นละครเล็กโจหลุยเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัล World Festival of Puppet Art 2006 มา
ใช่ครับ
อุ้มบ้า
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Game 15
ที่เวลาเลยค่ะ เย้แชมป์สุดเก่งของเราวันนี้ก็คือ
ตัวเป็นมอสซี
Juggling จะเป็นการโยนของตั้งแต่2อย่างให้ลอยอยู่ในอากาศ การวิจัยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็บอกแล้วว่าคนที่เล่น juggling เนี่ยจะฉลาดขึ้น
ขอเชิญเพื่อนๆมาจอยกับเราในรายการ Let's Go โอ้โห Teen Teen
สวัสดี เราคือเจ้าชายน้อย
ติดใจเธอจนได้ ติดใจเธอจนได้
ใส่ความแปลกใหม่ลงไปใน ดนตรีของเรา อย่างเช่นวงเราที่เอาดนตรีไทยมาประยุกต์เข้ากับดนตรีสากลได้อะไรเงี้ยครับ
หลงตัวเองค่ะ
เก่าและวันใหม่
ตุ๊กตาชาววัง
รูปถ่ายใบนี้มีคำใบ้ที่จะนำพาไปให้พบฉันได้จ้ะ มาเล่นเกมนักสืบกัน ไขปัญหาอีกนิด เดี๋ยวพบกันค่ะ
โอ้ย หายใจไม่ออก ทำไมต้องมาขโมยลมหายใจผมด้วย
ตุ๊กตาก็คืออาจารย์ตุ๊กเหรอครับ
แสดงว่าอาจารย์วางแผนทั้งหมดเลยเนี่ย
ร่วมเปิดโลกเวทมนต์ไปกับพวกเรา The Book Magic Freedom for Teen
แรงบันดาลใจนะคะ ก็จะมาจากคุณครูที่โรงเรียนค่ะ ที่มีความสามารถทางด้านดนตรี แล้วก็เป็นครูที่ค่อนข้างจะให้ข้อคิดอะไรดีๆ หลาย ๆ อย่างกับชีวิตค่ะ ก็เลยติดตามแล้วก็เล่นดนตรีไทยมาโดยตลอดค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ ตรงนี้เป็นอีกมุมหนึ่งของสังคมนะครับ ที่นี่คือสถานรับเลี้ยงเด็กบ้านครูน้อยนะครับ น้องอาร์ตสวัสดีครับ วันนี้เรามีนัดกันรู้เปล่า เราจะไป TK Park กัน เราได้รู้อะไรบ้างครับ
ได้รู้ว่าเคมีมีพิษหรือว่าไม่มีพิษ แล้วก็ให้เราทดลองครับ
ในอนาคตเราอาจจะได้นักวิทยาศาสตร์ชั้นยอดมาอีกหนึ่งคนได้นะครับ
TK Hero
ไปรู้จักเพื่อนๆที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ค่ะ ว่าเขามีมุมมองเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยยังไง
เคยคิดไหมคะว่าเพื่อนๆเขาจะว่าเราเป็นคนหัวโบราณ
ไม่ค่ะ หนูไม่คิดว่าเรียนนาฏศิลป์ไทยหรือว่าเอกลักษณ์ของความเป็นไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่โบราณนะคะ เพราะว่าหนูถือว่าการเรียนนาฏศิลป์ไทยนะคะ เป็นการช่วยเผยแพร่ให้คนต่างประเทศได้รู้จักค่ะ
รองเท้าแตะค่ะ
ซึ่งชุมชนแห่งนี้นะคะ เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้วค่ะ
ได้ชมสถาปัตยกรรมสวยๆ และยังได้รู้ถึงศิลปะวัฒนธรรมที่แตกต่างของแต่ละเชื้อชาติและศาสนา แต่คนเหล่านี้ก็ยังสามารถอาศัยอยู่รวมกันได้อย่างสงบสุขภายใต้ร่มฟ้าเดียวกัน บนผืนแผ่นดินไทยของเรานั่นเอง
ได้เห็นฝีไม้ลายมือของเยาวชน TK กันไปแล้ว ผู้ใหญ่บางคนอาจจะกำลังอึ้งเพราะทึ่งในความสามารถของเด็กไทยสมัยนี้อยู่ใช่ไหมล่ะคะ และการที่จะผลักดันให้พวกเขาได้มีโอกาสเรียนรู้ และเดินตามความฝันที่ปรารถนาจะเป็นนักผลิตรายการโทรทัศน์ จึงทำให้โครงการอบรมเทคนิคการสร้างสรรค์รายการโทรทัศน์รุ่นที่ 2 ได้รับการสานต่อ ซึ่งเป็นการแสดงศักยภาพของเด็กไทยมากๆเลยล่ะค่ะ แต่คราวนี้เราต้องมารอดูกันนะคะ ว่ารุ่นที่2เนี่ยจะมีศักยภาพที่ประสบความสำเร็จกว่ารุ่นแรกหรือเปล่า ติดตามชมกันในช่วงหน้าค่ะ ส่วนตอนนี้หนังสือดีๆกับคุณหมอสติเฟื่องรอกันอยู่แล้วในช่วง Book Therapy ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีวันปีใหม่
ลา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 
ปีใหม่แล้วต้องสวัสดีตรงไหนดี
คุณหมอคะสวัสดีค่ะโอ้โหอะไรกันเนี่ยทำอะไรกันคะวันนี้
อ้าวสวัสดีครับ ก็เย็นนี้หมอจะมีปาร์ตี้ครับต้อนรับวันปีใหม่
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้เหรอคะ
ถ้าอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันจัดด้วยเอาไปเลยนี่ทำงาน
โอ้โห น่าสนุกจังเลยนะคะเนี่ยโอเคโอเคค่ะได้เลยได้เลยได้เลย
ใช่แล้ว ไว้ตรงไหนดีนะ
แต่คุณหมอคะ
ไม่สวยไม่สวย
เนี่ย ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะคุณหมอ
ครับใกล้ปีใหม่แล้วครับ
แต่หนูเองเนี่ยมีแต่เรื่องกลุ้มใจกลุ้มใจอะค่ะตลอดเลยฟังกันหน่อย
กุ้มใจเรื่องอะไรครับนี่มันใกล้จะปีใหม่เลยครับปีใหม่มันต้องมีเรื่องอะไรที่มันสดใสสดใสเล่ามาเลยเล่ามาเล่ามา
ค่ะ ก็ใกล้จะปีใหม่ ก็หนึ่งปีผ่านมานะคะคุณหมอชีวิตหนูมีแต่มรสุมชีวิตนะคะ
ครับ
โอ้โหไหนทั้งเรื่องงานเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องหัวใจนะคะคุณหมอโอ้โหตาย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 
แย่นะครับเนี่ย
วัยรุ่นเซ็งค่ะคุณหมอวัยรุ่นเซ็งมากๆแย่ค่ะ
เป็นเรื่องแย่เลยทีเดียวเอางี้ นี่นี่นี่ครับนี
โอ้โห
่ เห็นหรือเปล่าว่ามันเป็นมุมอะไร
มุมอะไรมุมอะไรมันมุมอะไร
คิดสิติ๊กตอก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 
มุ มแหลม
มุมแหลม
ใช่ไหมคะมุมแหลมมุมแหลมมุมแหลม
แล้วไม่คิดว่ามันเป็นมุมป้านบ้างเหรอครับ
มุมป้านมุมป้านอ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละ
อย่างนี้นี่เอง
งงละสิงงมางั้นเดี๋ยวหมอแนะนำหนังสือเล่มนี้ฮะ นี่พลิกมุมคิดชีวิตเปลี่ยนโดยหนุ่มเมืองจันทร์ เป็นยังไง
อ๋อ
ลองอ่านดู
ค่ะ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 
ในหนังสือนะครับมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เขียนที่ไปเจอมาทั้งบุคคลสำคัญไปเจอสถานที่แปลกๆแล้วก็ไปเจอเรื่องราวใหม่ๆในหนังสือเล่มนี้มันก็จะมีแง่คิดมุมมองที่หลากหลาย
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะช่วยให้เราเนี่ยมีความคิดใหม่ๆมีความคิดแปลกๆมากขึ้น
ใหม่ใหม่ ค่ะ
มองโลกกว้างมากขึ้น
ว่า
ลองเอาไปอ่านดูนะครับเพื่อจะได้พลิกความคิดแล้วก็เพิ่มรอยยิ้มที่มุมปากต้อนรับปีใหม่ไงครับ
อือหือ รอยยิ้มอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอค่ะ
ครับสวยงามมากเลยอ่ะ แต่ตอนนี้ช่วยหมอจัดร้านก่อน
โอ้ได้เลยค่ะ
มาเดี๋ยวไม่ทันตอนเย็นนี้
โอเคค่ะ
ครับมาเลยครับ
อ
นี่ครับรับไปไว้ไหนดี
ืม